สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดินทางกลับบ้าน บ่ายโมงครึ่งค่ะทุกคน ดูค่ะท้องฟ้าเป็นน้ำเลย ฝนก็รินหน่อยๆนะคะ เห็นธรรมชาติสวยงาม ดูค่ะ พูดหาอาหารนะคะ นี่ลูกก็ใหญ่แล้วนะคะ ดูค่ะหันทางไหนก็มืดนะคะ นี่ค่ะอีกครอบครัวหนึ่งโอ้มาอยู่ที่นี่ เยอะมากเลยค่ะขาวๆตรงนั้นนะคะ ประมาณได้อยู่20ตัวอยู่ค่ะ โอ้ยเย็นมือแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆขนาด ยังไม่ติดลบนะคะเนี่ย อ๋อ ไล่เขาทำไมล่ะ จะกินก็กินไป เออ จะมาไล่เขาทำไมเนี่ย สวยงามมากเลย เขาเรียงเป็นแถวเลย เป็นคู่คู่ โอ้ โอ้ย ลมแรงมากเลยพี่น้อง เมื่อเช้านี่ปั่นจักรยานสวนลม บอกได้เลยว่าโคตรเหนื่อยค่ะ ถึงว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าก็เหนื่อยมาก เมื่อวานนี้เขาปิดกังหัน วันนี้เขาเปิด ดู จีบเขาเหรอ ฮะน่าสนกันเหรอ น่ารัก โอ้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 เขาลอยตามลมค่ะทุกคน <laughs> ลอยตามลม หมดแล้วทีเนี้ย ธรรมชาติสวยงามนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ไปค่ะ โอ้ เสียงลม มาลุ้นกันว่าแอดจะเปียกไหม <laughs> หมดได้ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย คงเปียกแน่ค่ะทุกคน ทีแรกกล้องก็ไม่ใส่ไอ้นี่เนาะไม่ใส่ขาเนาะ ใช้มือถือ ไปค่ะทุกคน ไปอีกหน่อย อุ้ย ไปอีกหน่อยนึงนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ฟังเสียงลมไปด้วยกันพี่ๆเพื่อนๆ ดูว่า <laughs> อะไรอะ ชีวิตเมืองนอกนี่บ่สบายเด้อพี่น้อง ไอ้คนที่สบายก็มีค่ะ คนที่ลำบากก็มีค่ะ ไปค่ะ เบิ่งเป็ดน้อยพี่น้อง เป็ดหัวแดงเลยหั่น บินไปละ อันนี้บ่เชื่องค่ะ เป็ดหัวแดงนี่บ่เชื่อง ป๊าด ข่อยลืมถุงมือ หล่นบ่น้อ เอาไว้ข้างหลังจักรยาน แอปเปิลเบิดแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ต้นนี้เกลี้ยงเลย โอ้ย หลายคัก ลมแฮงพี่น้อง ดีนะนี่ ขากลับนี่บ่ได้สวนลมเด้อค่ะ ลมพัดเบิ่งค่ะ โอ้ย เบิ่งต้นหญ้า ธรรมชาติ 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 บ่ได้ใส่ถุงมือ มือแข็ง มือแข็งแน่ๆ น้อง มือแข็งแน่ๆ ค่ะ แอปเปิลก็เบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆ นี่ดกๆ นี่ก็ดก เบิดแล้วนี่ ข้างพุ่มไม้นี่ค่ะ เกลี้ยงแล้วค่ะ แต่ในบ้านเพิ่นนี่ดกดกพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ บ่มี เพิ่นบ่กิน โลนเต็มดินพี่น้อง เมื่อวานไปพ้อต้นหนึ่ง โอ้ เบิ่งค่ะ เพิ่นตัดหญ้า มันเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะ แล้วหิมะก็ลงนั่นนี่ หญ้ามันก็สิแบบว่าสูงเนาะค่ะ พอหิมะลงก็ หญ้าก็หลับ <laughs> หญ้าก็นอนค่ะพี่น้อง บ่แม่นหลับ <laughs> ก็คือหลับนั่นล่ะ ได้เวลานอนเนาะ พอเข้าไอ้นั่น หน้าร้อน มันก็ป่งขึ้นมาอีกพี่น้อง นี่ตามลม ลมพัด ลมพัดเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิบ่ได้ยินเสียงลมปานใดดอกในโทรศัพท์ เพราะว่าบ่ได้สวนลมค่ะ แม่นบ่ ต้นไม้ ไม้ต้นนั้นพี่น้อง ลม ว้อย คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ คิดฮอดหน้าหนาวบ้านเฮา ลมพัดวอยวอย ปีนี้คงสิได้กินเผาข้าวหลามอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้อง ปีใหม่นี่ สิเผาสักสองถัง <laughs> นั่งกินคักๆ ลมค่ะพี่น้อง มื้อนั้นถ่ายไอ้หมาจิ้งจอกบ่ทันแหมพี่น้อง มีแด้มันก็เห็นแล่นอยู่ ยามมื้อเช้าเห็นแล่นข้ามถนน แล้วก็เลิกงานมาก็เห็นอยู่ แต่ถ่ายบ่ทันค่ะพี่น้อง มันแล่นหนี พอสิตั้งกล้องมันแล่นหนี ถ่ายบ่ทันค่ะ ต้องร้องเพลง เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ว่าซั่น โอ้ย แอนน่ะลงไลฟ์ก่อนนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูห่าน ห่านกระดก แล้วก็นกกระยาง โอ้ย ไปแล้ว ห่านกระดก เห็นแต่ก้น หัวเพิ่นอยู่ไส หัวเพิ่นกระดกลงหาอาหารนะคะพี่น้อง เพิ่นกระดกอยู่แบบ โอ้ย ลมแฮงค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม ให้กำลังแรงใจ Thank you to everyone for watching my channel. Thank you so much. See you next time. See you next video. ขอบคุณค่ะ